กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนเด้อ มาพบพ้อกันเช่นเคยในช่องเกษมพากินครับผม ว้า มามืดแท้ละวะพี่น้องเอ้ย มืดก็มืดนะ กินอยู่ชั้น 2 ชั้นลอยครับ มา อยู่ข้างนอกครับ โอ้ย อากาศ ว่าหันนี่แดดแล้ว มื้อนี้ครึ้มครึ้ม กำลังฝนสิตกแล้วพี่น้อง มา มืดๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ มา เมนูประจำช่อง มาอีกแล้วครับท่าน ก้อยขมๆ แบบสับมุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อ ผักหลายอย่างมื้อนี้พี่ มะเขืออยู่พี้เด้อ มะเขือม่วง เขือม่วง เขือขาว มา ต้นหอม แล้วก็ผักหอม กะหล่ำ กระเทียม แหม ลูกโดด โอ้ย ลืมลูกโดดพี่น้องนะ นี่เด้อ เอาไว้ฟัง เห็นบ่ล่ะ อ่ะ เอา ให้เพิ่นเบิ่งนำ แต่ว่าลูกโดดมาโซ่ซื่อดอก เผ็ดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ โซ่ข้างหน้าพี่ นี่ พี่น้องยังได้เห็นนะ ย้ำมา ฮะ โอ้ เนาะ เวที โอ้ มืด มืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้องมา กะก่อนอื่นกะขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ กะขอ ก่อนที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อ เป็นกำลังใจในช่องเกษมพากินครับผม ผู้เก่าผู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มา มา บ่หลายใหญ่ห่าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้อง ไว้ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิกินกะ กินดิบกะขออนุญาต กินน้ำอิหยังเขาเอิ้นหยังก็กิน แก้คาวพี่น้องอะ แล้วหยังล่ะ ปิดได้บ่เนาะ เอาละ ไป มา มา มาพี่น้องมา ติบข้าวนึ่งใหม่ๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า มาพี่น้องมา เอาลายใหญ่ห่าง โอ้ เบิ่ง โอ้ ไม่ มันคือเดียงแท้เว้ย กระดกกระเดกแท้ ก็คือโยกเยกแท้วะ บ่เผ็ด ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่จวดเนาะ มืดแน่พี่น้องเอ้ย หน้าคือดำเลย บ่ได้ปลาขามามื้อ ปลาขากรอบ กรอบอีหลี กรอบอีหลีเด้อ ความเพิ่นว่า แซ่บ หอมข้าวคั่วใหม่ๆ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ พริกคั่วใหม่ๆ หอมๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำกัน คำนี้ไง กุ้งๆ จบครับ เกือบเหนียวเด้พี่น้อง ใส่เลือดน้อยเดียว คำนี้ ค่ำมาตกเลย เนื้ออย่างเดียวครับ บ่มีเครื่องใน พี่น้องมา โอ้ เผ็ด แซ่บ พริกยังมาเผ็ดเลย ลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิเบิดบ่ โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เผ็ดหลาย โอ้ย เผ็ด เผ็ด เดี๋ยวแดดเดี๋ยวกึ่งเลยอ่ะ ครึ้ม โอ้ย คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เหงื่อ มันเอาพร้อมนำพี่น้อง ฝนสิตก มา แซ่บๆ นำกัน คำใหญ่ๆ พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ ต้องเผ็ด ต้องว่าง มากินน้ำลำไย เข้ากันปื้อ ไปส่งบ่เบิดดอกพี่น้อง เหลือหลายเด้ โอ้ บอกว่าพี่น้อง ขมดีหลาย บ่เบิด เหลือส่ำนี่ล่ะ บ่เหลือหลายนะ มันอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใด อิ่มก็เอาพอส่ำนั้นตั๊วเนาะ ส่ำอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณหลายครับ ผู้เก่าผู้ใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอขอบคุณหลายครับผม อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ เป็นกำลังใจในช่องน้อยๆดอกพี่น้อง ช่องเกษมพากินครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ